สวัสดีครับผมจะมาแนะนำการลงทะเบียนย้ายค่ายออนไลน์นะครับ เรามาดูข้อมูลที่ต้องทราบในการย้ายค่ายออนไลน์ก่อนนะครับ ก็คือเบอร์ที่ต้องการย้ายค่ายนะครับ พร้อมรหัสย้ายค่าย รหัสย้ายค่ายได้จากเรากดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันตามด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ รหัสย้ายค่ายจะมีอายุแค่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันที่กดทำรายการย้ายค่ายนะครับ ถัดมานะครับ การส่งข้อมูลหรือว่าการกรอกข้อมูลส่งให้ทาง field นะครับดำเนินการส่งข้อมูลได้ตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกาจันทร์ถึงศุกร์ไม่รวมเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ถัดมานะครับ หากเลยเวลา สิบสี่นาฬิกาแล้วนะครับ ลูกค้าต้องทำเรื่องการขอรหัสโอนย้ายค่ายใหม่ในวันถัดไปนะครับ ก็คือวันทำการระยะเวลาดำเนินการย้ายค่ายเนี่ยใช้ระยะเวลา สอง วันทำการนะครับ ไม่รวมเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ มาดูข้อมูลที่จะต้องเตรียมในการย้ายค่ายนะครับ หนึ่งนะครับ รูปถ่ายซิมเปล่าหรือว่า blank ซิมนะครับ ถ่ายให้ชัดเจนให้เห็นเลข ไอ ซี ซี ไอ ดี บาร์โค้ดนะครับ ซึ่ง blank ซิมหรือว่าซิมเปล่านะครับ ขอรับได้จากตัวแทนนะครับ หรือว่า dealer ของทางเรานะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นรูปถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้านะครับ รูปถ่ายบัตรประชาชนด้านหลัง รูปถ่ายหน้าตรงของผู้ยื่นเรื่องย้ายค่ายนะครับ จากนั้นเรามาดูขั้นตอนการย้ายค่ายนะครับอันดับแรกนะครับ เราทำการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ นะครับ ซึ่ง คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ เราสามารถหาได้จากซองซิมของทางฟิลที่ส่งให้นะครับ จากนั้นนะครับ เลือกลงทะเบียนออนไลน์นะครับ สังเกตเมนูตัวนี้จะอยู่ที่ด้านล่างมุมซ้ายนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นรูปจอคอมพิวเตอร์นะครับ พอเราเลือกลงทะเบียนออนไลน์แล้ว ก็จะมีข้อความขึ้นมาที่หน้าแชทนะครับผม ให้เราคลิกที่ลิงก์สีฟ้าตามรูปนะครับผม จากนั้นจะเป็นหน้าเงื่อนไขการใช้งานนะครับ ให้เรากดยอมรับเงื่อนไขนะครับ จากนั้นจะมีเมนูให้เลือกนะครับ ก็คือเปิดเบอร์ใหม่กับย้ายค่ายเบอร์เดิม ให้เราเลือกหัวข้อย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ตรงนี้ให้เรากรอกข้อมูลใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ ก็คือเบอร์ที่ต้องการย้ายนะครับ รหัสย้ายค่ายนะครับผู้ให้บริการรายเดิมนะครับ ค่ายเดิมว่าเราใช้ค่ายเดิมคือค่ายอะไรนะครับ รูปถ่ายซิมเปล่าหรือว่า blank ซิมนะครับ ก็อย่างตัวอย่างเลยนะครับ ถ่ายให้เห็นให้ชัดเจนนะครับ จากนั้นนะครับให้กดตรวจสอบข้อมูล ก็จะเข้าสู่หน้าขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้า แล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหลังนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ จากนั้นให้เรากดตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็จะปรากฏข้อมูลจากบัตรประชาชนขึ้นมา ให้เราตรวจสอบข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะครับ ตรงรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ ไม่ต้องใส่เครื่องหมายขีดนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่เบอร์ติดต่อสำรองไว้ด้วยนะครับผม จากนั้นให้กดตรวจสอบข้อมูล ระบบก็จะทำการตรวจสอบแล้วก็มาสู่ขั้นตอนถัดไปก็คือการถ่ายรูปหน้าตรงของผู้ ลงทะเบียนย้ายค่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดตรวจสอบภาพถ่าย รอสักครู่นึงครับ ระบบก็จะดำเนินการตรวจสอบนะครับ กรณีหากเกิด error ข้อผิดพลาดนะครับ ให้กดโอเคนะครับ ตรงนี้สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากรูปบัตรประชาชนกับรูปถ่ายหน้าหน้าตรงเนี่ย ความเหมือนเนี่ยต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระบบมันก็อาจจะเกิด error ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดโอเคนะครับ จากนั้นให้กดตรวจสอบภาพถ่ายอีกครั้งนะครับ อันนี้เราไม่ต้องกดถ่ายภาพใหม่นะครับ ให้กดตรวจสอบภาพถ่ายอีกครั้งนะครับ รอสักครู่นึงนะครับ ระบบก็จะแจ้งในส่วนของ หน้าเงื่อนไขการลงทะเบียนกรณีตรวจสอบอัตลักษณ์ไม่ผ่าน ให้เราดำเนินการใส่ รหัสหลังบัตรประชาชน สิบสอง หลักนะครับ ไม่ต้องใส่เครื่องหมายขีด จากนั้น กดยืนยันรับรองเงื่อนไข รอสักครู่นะครับ ระบบก็จะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก็จะมีการแจ้งลงทะเบียนสำเร็จนะครับ กรุณารอแจ้งผลย้ายค่ายภายใน สอง วันทำการนะครับ ตรงนี้นะครับเราไม่ต้องดำเนินการเปลี่ยนใส่ซิมใหม่นะครับ ให้ใส่ซิมเก่าไว้ก่อนนะครับ รอ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลก่อนนะครับ ถ้าแจ้งผลย้ายค่ายได้แล้วเนี่ย นะครับ ก็ให้เปลี่ยนซิมในวันถัดไปนะครับ หลังจากที่ซิมเดิมตัดสัญญาณแล้วเราค่อยเปลี่ยนใส่ซิมใหม่นะครับ กรณีย้ายไม่สำเร็จนะครับ ให้ติดต่อค่ายเดิมที่ใช้บริการนะครับ สอบถามสาเหตุการย้ายค่ายที่ไม่อนุมัตินะครับ ว่าเกิดจากอะไร นะครับ พอดำเนินการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ถ้าได้รับทราบแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ดำเนินการยื่นเรื่อง กดย้ายค่ายเข้ามาใหม่อีกครั้งนะครับผม